มงคลชีวิต เบลล่า ราณี ควงคนสนิท เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช สวยสง่างดงามจับใจ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ายินดีในชีวิต เมื่อนางเอกสาวชื่อดังเบลล่า ราณีแคมเปญพร้อมผู้จัดการส่วนตัวคนสนิทและคุณแม่ปราณี ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ก่อนจะนำเอาภาพบรรยากาศช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลมาฝากแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมให้ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญยกใหญ่ พร้อมกันนั้นเบลล่า ราณียังได้เขียนแคปชั่นข้อความบอกเล่าเรื่องราวความสุข ความอิ่มเอมใจแนบมากับโพสต์ดังกล่าวโดยมีใจความว่า วันที่ 24 เมษายน 2567 เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานพระกรุณาให้เข้าเฝ้า และโปรดประทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์พระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร นับเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของข้าพเจ้าและคณะ รวมถึงผู้ร่วมบุญคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ